ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็มาที่บ้านน้องพีมกันเช่นเคยนะครับว่าวันนี้อาจารย์โอจะมาทำพิธีอาบน้ำมนต์แล้วก็ มาปรับภพภูมิให้ภูมิที่บ้านของพ่อแม่น้องพีมนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ
หม้องนี้เด้อคันนี้แม่นเฮ็ดอีหลีเด้อเฮ็ดเป็นห้องพระเด้อ
มันติดห้องน้ำเด้อาจารย์
ห้องน้ำก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
แม่นบ่
มันอยู่คนละอย่างกัน ให้เขาเฮ็ดให้มันถูกซะให้มันแม่นซะ เพราะว่า อ่าลูกหลานก็บ่รู้เนาะเกิดใหม่ใหญ่รุ่นยังบ่ทันได้รู้อันใด แม่นบ่แม่นเพราะว่า ก็ อยากจะให้ อ่าจัดระบบให้ลูกหลานมัน อยู่กันเป็นสัดส่วนระบบอันใดส่วนหม้องนี้เป็นห้องพระเนาะ
ค่ะ
หม้องนี้เป็นห้องพระซะ
ครับ
แล้วที่นี่เป็นห้องพระหม้องนี้ แล้วห้าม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  ห้ามแบบว่าผ่าน
อันยกเว้นว่าอันประตูนี่เฮ็ดจั่งใดครับมันถูกวิธีเพิ่นบ่
ประตูบ่
ครับ
ประตูอีหลีเราต้องเข้าพุ่นแล้วพุ่นล่ะ
ขอบคุณ
หม้องนี้บ่ต้องย่างเด้
ครับครับ
ให้มันไม่ให้มันมีทางเข้าทางออก
แสดงว่าทำไม่ถูกใช่ไหมครับอาจารย์
ทำไม่ถูกเลย ทิศก็ไม่เข้าเงินก็ไม่เข้าทรัพย์ก็ไม่เข้าแล้วก็ อันนี้อันนี้ก็คือปิดเลย
คือ
ปิดเลย
คือประตูมันตรงกัน
อ่าประตูมันตรงกันอันนั้นก็ปิดเลย
ครับ
แล้วก็ต้องเข้าทางทิศนู่นอย่างเดียวต้องเดินมาทางทิศนู่นอย่างเดียว
คือ โอ
ห้น้าบ้านต้องอยู่ทางนี้
ครับ
หน้าบ้านมันอยู่ทางนี้อันนี้ถึงจะเป็นทางเข้าก็ช่างแต่ว่าหน้าบ้านต้องอยู่ทางนู้น
อันนี้ทิศตะวันตกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่นี่ที่มันตกมันไม่ถูกทิศ
โอ้
มันไม่ถูกทิศถูกทาง
ครับวันนี้อาจารย์โอก็ได้มา
เอาขึ้นเอาขึ้นข้างบน ทหาร
ช่วยพ่อแม่น้องพีมนะครับในการ
เอาเอาเอาว่างไปเรื่องตรงนี้
ปรับฮวงจุ้ยโงเห้งที่บ้านนะครับผม อ๋อ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยนะครับ
เพราะว่าต้นว่างลงเลย
เดี๋ยวเรามา
เพราะว่าจะว่างลงเลย
เกาะติดสถานการณ์นะครับผมวันนี้เรามาช่วยพ่อแม่น้องพีมกันว่า จะเป็นแบบไหนนะครับน้องเผื่อมีแนวทางนะครับ เอฟ ซี นะครับ
พระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ พูดตามอาจารย์นะอิมินาสกาเลนา
อิมินาสกาเรนะ
นาสกาเลนะ ตังธัมมังอะ
อภิปูพวกข้าพเจ้า
ตา ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้มาขอขมา
ได้มาขอขมา
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น
ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น
บ่ฮู้ผิดชอบชั่วดี
บ่ฮู้ผิดชอบชั่วดี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมา อาศัย
ขอมาอาศัย
ป้ายเพิง
ไฟเพิง
ขอให้ภูมิเจ้าที่
ขอให้ภูมิเจ้าที่
เจ้าฐาน
เจ้าฐาน
แม่ธรณี
แม่ธรณี
ที่อยู่ณสถานที่นี้
ที่อยู่ในสถานที่นี้
จงโปรด
จงโปรด
มาปกปักรักษา
มาปกปักรักษา
คุ้มครอง
คุ้มครอง
เปิดทิศเปิดทาง
เปิดทิศเปิดทาง
ให้อยู่เย็นเป็นสุ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ข ไม่มีโรคมีภัย
ไม่มีโรคมีภัย
ไม่มีอันตรายใดๆทั้งหลาย
ไม่มีอันตรายใดๆทั้งหลาย
มาเบียดเบียน
มาเบียดเบียน
ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
อ่าเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาสวดอันนี้นะ อ่าอ่าแผ่
คือเอาหินศิลาแลงมารองฐานพระอันบ่ค่ะ
แม่นครับ ศิลาแดงมาล่ององค์ปู่ใหญ่เฮา
อืม
นี่เด้อบัดนี้เด้อแม่นแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
ครับ
เป็นหินศิลาแลง
อันนี้เป็นยังไงเย็นบ่บัดนี้ เย็นไป
จ้า
ครับ
เย็นช่วงเย็นขึ้นครับ
เย็นไป
จ้าเย็นอยู่ที่แรกเขามากก็ฮ้อนนี่แต่เหี่ยออกนะ
บัดนี้เหลือแต่กรวดน้ำให้เพิ่นนี่ล่ะ ก็คือ
มี
อันนี้คือ เพิ่นยอมรับแล้วเด้อเฮ็ดถูกแล้ว
ครับ
ครับ
คือแต่กี้เฮาเหยียบเฮาขวมเฮาหงาย
จ้า
คือ
เฮาเหยียบเพิ่น
ความหมายว่าศิลาแลงเราเดินเหยียบเนี่ย
รับเทียน
ไม่ได้
อาจารย์
รับเทียนนะรับเทียนเทียนจะไหม
ครับ
เราเดินเหยียบเพิ่นไม่ได้
ครับ
อันนี้คือเรา เราเอาเพิ่นขึ้นมาแล้วมาบูชาแล้ว
ครับ
คือทั้งหมดเรียกมาตรงนี้เป็น
ตอนนี้เป็น
ที่กราบที่ไหว้
ตอนนี้เป็นห้องพระแล้ว
ตรงนี้เป็นห้องพระเรารู้สึกว่าจะเย็นลงบ่
ครับ
จ้าแม่นจ้ะ
เหลือเหลือแต่กรวดน้ำ เหลือแต่กรวดน้ำ รู้สึกว่าหายใจสะดวกบ่
แม่นอยู่ครับ
แม่น
ประมาณที่แรก
แล้วก็แต่ก่อนแต่กี้บ่ทันได้มีอ่า อ่า นี่ที่อัญเชิญปู่มาให้กราบไหว้สักการะคือ ผมเป็นที่ว่าหายใจบ่อิ่มเป็นร้อนรนคือผมบ่อยากเข้าอยู่ในนี้เลย
อืม
คันเข้าอยู่นี่คือควบคุมตัวเองบ่ได้เป็นเป็น เบลอๆบ้าๆไปครับอยู่ซื่อๆห่าลางเที่ยเมียว่าผมนั่งไห้ครับ
อืมบัดนี้ถือไปรู้ความรู้สึกเจ้าของบ้าน
ดีดีขึ้นครับ
จ้า
รู้สึกหายใจอิ่มบ่
ความรู้สึกว่าดีครับแม่นครับรู้สึก
ค่ะ
รู้สึกว่าอบอุ่นบ่บัดนี้หม้องนี้
ดีครับ ครับ
เป็นตาอยู่บ่
ไปอยู่อยู่
เป็นตามาเฮ็ดหม้องพระเป็นตามากราบมาไหว้บ่
ก็ ครับ ครับ
คือต่อไปหม้องนี้เป็นหม้องห้องพระเด้อ
ครับผม
ห้องหม้องพระพุทธเพิ่นอยู่แล้วก็ศิลาแลงเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะเพิ่นรองรับฐานพระ
ครับ
ให้เรา อันซุมนั้นก็บ่เป็นหยังอันนั้นเป็นหินเป็นทรายธรรมดา
แต่ว่าพูดถึงว่าอาจารย์ถ้าบ่มีปัจจัยไสยทานเราเอาอันนี้เป็นหิ้งพระของพระเลยได้บ่ครับ
ได้ครับอันนี้คือได้เฮ็ดให้เราได้
ค่ะเรามีปัจจัยเราจั่งค่อยแต่งใหม่
ครับ
แต่ว่าเราอยู่นี่เราก็สวดมนต์ประจำเดะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เราต้องบำเพ็ญประจำฮอดเวลาไปเฮ็ดงานหาทำมาหากินเราก็ไปปกติเรา
ครับ
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเราก็สวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรมีไก่มีมีมีผักมีปลาเราก็ทำบุญไป
ครับ
นั่นล่ะตรงนั้นจะเป็นอานิสงส์แล้วตรงนี้ภูมิเดี๋ยวเพิ่นจะปรับให้เอง ถือว่าได้วันนี้เอาน้ำมาอาจารย์ที่พากรวดน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
ครอบครัวนี่อ่าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อบัดนี้บัดนี้ก็สิ ล้างนี่ละคือล้าง ก็คือสิอาบลงคนเลย
อาบตรงนี้เลยอาจารย์
ไม่ไม่ได้อาบตรงนี้
โอ้
เดี๋ยวอาจารย์จะทำน้ำมนต์ให้ก่อน
ตอนเราจะอาบ
โอ้ครับครับ
เอาพ่อ
เอ้าเป็นอย่างน้อยทีนี้
บ่เป็นหยังจะเป็นหยังก็บ่เป็นหยังปล่อยไป ปล่อยไปปล่อยไป
เออว่าออก
เอาเอานี้มาเอาเทียนมาให้อาจารย์เด้อ
พวกสิ่งไม่ดีออก
เออ อาจารย์ที่ล่างออกให้เด้อ อันนี้ก็จ้างไว้แม่บ่ต้องอันนี้อาจารย์เวลาอาจารย์ภาคอาจารย์อาจารย์ที่ยาเพิ่ม
เป็นยังไงครับ
บ่ต้องมาเรียนมาถามเด้อ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
เทียนมา
โอ้ค่อยๆค่อยๆหายใจ เออเอาหายใจลึก
ผมพี่ลองมือมาจับดู
นะญาณในการรับชมนะ เอฟ ซี นะครับ อาจารย์จะทำน้ำมนต์อาบให้อ่าพ่อน้องพิมพ์
แม่น้องพีมเนาะแต่ว่าขันน้ำมนต์จะเป็นตัวเลขบ่ต้องรุ่นเนาะ
เออ
แล้วแต่
อันขึ้นนี่อาจารย์จะเฮ็ดน้ำมนต์เด้อ อาจารย์จะทำน้ำมนต์นะครับไม่ได้ทำ อ่าแล้วแต่ท่านจะเป็นอะไรก็ช่างอาจารย์จะทำน้ำมนต์อาบให้พ่อน้องพิมพ์แม่น้องพิมพ์นะครับด้วยกัน วันนี้ไปเตรียมเฮ็ดนี่เดี๋ยวกระจังจมออกไป เอออ้าวมาแล้ว โอ้ ชื่องามครับว่ะ
ของแขก
หันหน้าท่านนี่เถอะครับ
อะไร
ผมว่าผมหันทางหาอาจารย์สิบ
ได้จังได้บ่เป็นหยังทางใดก็ได้เมื่ออันนี้คือองค์พระเพิ่นหันทางหน้าแล้วเขาเขาเผาแล้วซ้ายขวาบ่เป็นหยัง ไม่ผิดไม่มีอะไรผิด
เป็นเฮ็ดขันน้ำมนต์ไว้เฮาอาบกันนี่เฮาอาบ
บัดนี้อาจารย์ก็เฮ็ดขันน้ำมนต์ให้เด้อ
เนี่ยเด้อ
นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภราเสสา สาธุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารันคันทางสวดพร้อมอาจารย์เลย
สี
วาเรจะมาเทรังอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิ
ตุโย
อาหัง
วันทานิสัพพโส
พุทธธรรมสังฆบูเชมินะโมพุทธายา
พุทธไตรรัตนญาณ
มา
นิโนปราสิสาสาสุธรรมา
พุทโธ
วาริจมหาเทรัง
ๆหังวันทามิทุระโต
หังวันทามิ
สาตุโย
หังวันทามิ
สัพพโสพุทธธรรม
สังฆปูเชมิ
นะโม
พุทธายาปะพุทธไตรรัตนญาณมานิโนปราสิสาสาสุธรรมา
พุทโธธรรม
โมสังโฆ
ยะถาพุท
โมนะ
พุ ตา
บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
คีทานัง
วารังคันทัง
สีวา
เรียจมหาเทรัง
อาหัง
วันทามิ
ตุระโต
อาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส
พุทธ
ธัมมาสังฆปูเชมิายะพระพุทธไตรรัตนญาณ
นะโมพุทธ มานีโนปรา
สีสหัสสุธัมมา
พุทโธธัมโม
สังโฆ
ยะถาพุทโมนาพุทธ
บูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา
อาคีทานัง
วารังคันทังสีวเรจมหาเทรัง
อาหังวัน
ทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส
พุทธ
ธัมมาสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะปะพุทธไตร
รัตนญาณ
มานีโนภรัสสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโม
สังโฆ
ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อาคี
อานังวาลังคันทังทิวาลีจมหาเทรังอาหังวันทามิตุระโต
อาหัง
วันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรม
ธัมมาสังฆ
ปูเชมิ
นะโมพุท
ธายะพระพุทธ
ไตรรัตนญาณมานีโนภรัสสีสหัสสะสุธรรมา
พุทโธ
ธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวาลังคันทัง
สีวเร
จมหาเทรัง
อาหัง
วันทามิ
ทุลโตหังวันทามิทาตุโย
อาหังวัน
ทามิ
สัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
เพ่งพาพาหาหา
ลือลือ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ลูกหลานที่อยู่ณสถานที่นี้ อาขอเทพพยดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงลงมา อำนวยอวยพรชัยให้ลูกให้หลานตรงอยู่เย็นร่มเย็นขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่กวางมาขวาขออัญเชิญ พระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคเข้ามาเป็นสอยสังวานข้าพเจ้าอันขอ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ แนวทางของ พ่อ น้องพีมกับแม่น้องพีมนะครับ วันนี้อาจารย์โอได้มาทำขันน้ำมนต์นะครับ เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บ้าน ของพ่อแม่น้องพีมนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดี